แกมันแค่ภาพคุณภาพต่ำ คนระดับอย่างฉันนะไม่ลดตัวลงไปใช้ภาพคุณภาพต่ำอย่างแกหรอก สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ว่าเราต้องการจะเหยียดชนชั้นหรืออะไรหรอกนะคะ เพราะว่าการออกแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรใช้ภาพคุณภาพต่ำ เพราะว่าจะทำให้งานของเราเนี่ยค่ะดูออกมาห่วย ภาพคุณภาพแตกไม่สวยไม่มีอะไรดีเลยดูไม่เป็น professional นี่มึงโกรธใครมาปะเนี่ย <laughs> ขอโทษค่ะพอดีอินไปหน่อยนั่นแหละค่ะถ้าเราเลือกใช้ภาพที่คุณภาพต่ำหรือว่าไม่ละเอียดพอเนี่ยนะคะก็จะทำให้งานของเราเนี่ยดูออกมาไม่ค่อยดีดูออกมาแบบไม่เป็น professional อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะดังนั้นเนี่ยในการเลือกใช้ภาพนะคะเราควรเลือกภาพที่มีขนาดที่ใหญ่ไว้ก่อนเลือกมาก่อนนะคะถ้ามันใหญ่ไปเนี่ยเราก็ค่อยมา crop หรือว่าค่อยมาลดขนาดก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่าถ้าภาพมันเล็กไปเนี่ยถ้าเรามาขยายยังไงภาพก็แตกแน่นอนค่ะแล้วสำหรับนี่ก็คือการเลือกภาพนั่นเองนะคะเผื่อใครยังไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่คือหัวข้ออะไรมัวแต่เล่นละครการเลือกภาพนะคะว่าเลือกภาพยังไงให้เหมาะสมกับงานนั่นเองค่ะแต่จริงๆแล้วรู้กันไหมคะว่าการเลือกภาพประกอบเนี่ยค่ะไม่ได้เลือกแค่เพราะว่าสวยงามอย่างเดียวนะคะแต่ในบางภาพเนี่ยยังสามารถใช้ในการช่วยสื่ออารมณ์หรือว่าใช้ในการช่วยเล่าเรื่องอธิบายในสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่นะตอนนั้นได้ด้วยค่ะซึ่งการเลือกภาพประกอบที่ดีนะคะจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารอารมณ์ได้เช่นความตลกความคิดสร้างสรรค์หรือว่าอารมณ์ของการแข่งขันในขณะที่เรากำลังนำเสนออยู่นั่นเองนะคะจากการเลือกภาพประกอบที่ดีและนอกจากนี้เนี่ยในบางภาพยังสามารถช่วยสร้างแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูหรือว่าผู้ฟังได้อีกด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารอารมณ์แล้วก็เล่าเรื่องราวได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะและนี่เห็นพูดถึงแต่ภาพประกอบและองค์ประกอบอื่นๆไม่สำคัญเหรอสำคัญสิคะองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กับรูปภาพเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลายเส้นวิดีโอไอคอนหรือสัญลักษณ์ต่างๆที่เรานำมาใช้เนี่ยค่ะต่างก็มีความหมายแล้วก็มีการสื่ออารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะดังนั้นในการที่เราเลือกนำมาใช้เนี่ยถ้าเราสามารถเลือกให้ตรงความหมายหรือว่าตรงกับเรื่องราวที่เราจะพูดได้เนี่ยก็จะช่วย support ให้งานของเราดูน่าฟังดูน่าสนใจขึ้นได้มากทีเดียวค่ะและเหนือสิ่งอื่นใดนะคะในการหาภาพประกอบหรือว่าองค์ประกอบอื่นๆมาใช้ในงานเนี่ยสำคัญที่สุดนั่นก็คือเราจะต้องเอามาใช้โดยที่ได้รับอนุญาตนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเราเองเนี่ยเราคงไม่ชอบใจเท่าไหร่เนอะเวลาที่มีคนขโมยเอางานของเราไปใช้หรือทางกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะก็มีหลากหลายเว็บมากเลยที่ support ในเรื่องของการหาพวกภาพประกอบหรือองค์ประกอบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใครเป็นสายเปย์หรือว่าสายพร้อมที่จะแบบจ่ายตังค์เพื่อซื้อมาอย่างเงี้ยนะคะก็มีเว็บ support ตรงนี้ซึ่งก็มีงานสวยๆหลากหลายเลยหรือแม้แต่ใครที่เป็นสายฟรีหรือว่ามีทุนน้อยเนี่ยก็มีเว็บ support อีกเช่นกันและในวันนี้ค่ะแน่นอนว่าเราไม่ได้มามือเปล่าอีกเช่นเคยเพราะว่าเรามีเว็บสำหรับหาภาพแล้วก็องค์ประกอบเหล่านี้มาฝากทุกคนด้วยค่ะซึ่งจะรวมไว้ให้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้เลยนะคะสามารถเข้าไปดูกันได้เลยซึ่งมีทั้งสำหรับสายเป้แล้วก็สายฟรีด้วยเช่นกันและสำหรับในเรื่องถัดไปนะคะนอกจากการใส่องค์ประกอบต่างๆแล้วอีกองค์ประกอบหนึ่งที่หลีกหนีไม่ได้เลยแต่ว่าไม่ใช่ภาพนะคะนั่นก็คือเสียงประกอบนั่นเองค่ะว่าแต่เสียงเนี่ยมันคือเสียงอะไรแล้วมีความสำคัญยังไงก็รอติดตามได้ที่ part หน้านะคะว่ามันคืออะไรไม่บอกหรอกตอนนี้ไปแล้ว bye